ออกประมาณ สี่วัตต์ ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์ เห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาชาร์จ เนี่ย นะครับ สี่วัตต์ สี่โวลต์ สี่วัตต์ นี่ ประมาณนี้ เราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นอ่า อะแดปเตอร์ชาร์จมือโทรศัพท์มือถือนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ พี ดี นะครับ ชาร์จเร็ว ก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ พี ดี ชาร์จเร็วคือยังไงนะครับ ดูก็บอกมันจะบอกว่าใช้ Input ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ถ้าให้ C เนี่ย มันจะออกที่ ห้า โวลต์ถึง สาม แอมป์นะครับ อ่า เก้า โวลต์ถึงสอง เก้า โวลต์เนี่ย สองจุดสองจุดสอง สองจุดห้า สิบสอง โวลต์เนี่ย ออก สิบ หนึ่ง สิบสอง โวลต์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ไท A เนี่ย ก็ออก สาม โวลต์ถึง ห้า โวลต์ ก็คือประมาณ สาม แอมป์ครับ คือชาร์จเร็วนะครับ ก็เนี่ย อ่า เก้าถึงสิบสอง โวลต์ก็ออก หนึ่งจุดห้า ไท C เนี่ย ก็ออกตั้งแต่สูงสุด ร้อย คือ ห้า โวลต์เนี่ย ทั้งสามตัวเนี่ย มันออกได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ max นะครับ รูก็จะเป็นรูลักษณะประมาณนี้นะครับ คือตัวนี้คือ สามจุดศูนย์ อ่า ยู เอส บี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็ Type C นะครับ พี ดี Charge นะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็เป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าเป็นยังไง ว่ามันออกไฟจริงไหม อะแดปเตอร์ที่เราจะทดสอบนะครับ เราจะใช้ตัววัด กระแสไฟวัดกำลังวัตต์ทั้ง ยู เอส บี และ Type C นะครับ จุด Quick Charge นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมจะใส่ Type C ปุ๊บ ยู เอส บี Type C R Type A นะครับ Type A ก็จะเสียบ เอา Type A ก่อนนะครับ Type A ก่อน Type A ผมจะเสียบกับสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ อ่า สามหัว แล้วชาร์จ iPhone ผมนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ เสียบ อ่า ปุ๊บ นะครับ แล้วผมก็จะเสียบ Type A อ่ะ เปิดมาปุ๊บ เนี่ย ไฟก็จะเข้าอยู่ที่ สี่ สี่วัตต์ เก้าวัตต์นะครับ สี่วัตต์ เก้าวัตต์ มาดูตรงนี้ เห็นไหม อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าโวลต์ เข้า ห้าโวลต์ ตอนแรกนะครับ เข้า ห้าโวลต์ ตอนแรก อ่า อยู่ที่ประมาณ ห้าวัตต์ นะครับ ศูนย์จุดสอง วัตต์ อ่า ชาร์จ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ตอนแรกก็ชาร์จเร็วอยู่นะครับชาร์จเร็วอยู่ เปลี่ยนอีกหัวหนึ่งปุ๊บ เนี่ย กี่วัตต์ สองวัตต์ห้าวัตต์ เพราะแบตเตอรี่มันเหลือครึ่งนึงอยู่นะครับ ถ้าเราจะใช้หัวไฮซีอ่ะเดี๋ยวมาดูไฮซีกันครับว่าไฮซีเป็นไงนะครับ ไฮซีตรงนี้นะครับเสียบไปปุ๊บ เสียบไฮซี เนี่ย มันจะออกที่ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ ห้าโวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ อ่าตรงนี้ นะครับตัวปลั๊ก เราสามารถเสียบพร้อมกันได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย ตรงนี้ ปุ๊บเนี่ย ขึ้นมาชาร์จ เนี่ย นะครับสี่วัตต์สี่โวลต์สี่วัตต์ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ลักษณะการออกแบบก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากโอเคก็สาธิตท่านดูว่ากำลังวัตต์มันเยอะจริงๆโอเคครับเสียบดูเครื่องบิตคอยน์นะครับตัวนี้จะออกที่ประมาณสี่วัตต์เห็นไหม ออกประมาณสี่ สองจุดห้า วัตต์นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยออกประมาณ สี่วัตต์ ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ เห็นไหมเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานก็ กระพริบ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 เนี่ย เห็นไหมนี่ โอเค